ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำแกงป่าปลาไหลนากันนะครับ <laughs> ดูโอ้โหกับแก้มดีๆนี่เองนะฮะ ทำยังไงไปดูครับ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปก่อนนะครับผมตามด้วยพริกแกงเผ็ด1ช้อนโต๊ะนะครับ กะปิปลายช้อนนะครับผม ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้พริกแกงของเราหอมเลยนะครับ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อย เราก็จะค่อยๆผัดไปนะครับ ห้ามวอกแวกนะฮะค่อยๆผัดไป <laughs> ผัดให้พริกแกงของเราฟูเลยนะครับเนี่ยมันจะ หอมเตะจมูกเลยนะครับ นั่นนะนี่เห็นไหม รสชาติ ก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงด้วยนะครับ พอดีผมได้เจ้าที่อร่อยแล้วนะครับ ก็เลยปรุงไม่เยอะ เติมน้ำสะอาดนะครับ นี่ เราจะค่อยๆผัด ไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆ นี่ เติมน้ำสะอาดอีกแล้วนะครับผม ค่อยๆเติมไปนะครับ ใส่ ปลาไหลหั่นชิ้น ลงไปเลยนะครับผมวันนี้ ได้เป็นปลาไหลนานะครับผมเราจะเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่านะฮะหลายๆรอบหน่อยนะครับ เติมน้ำสะอาดนะครับให้ท่วมเนื้อปลาไหลของเราเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ รอให้เดือดนะครับ ใส่มะเขือขื่นกับมะเขือพวงนะครับตามชอบได้เลยนะครับปริมาณ ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะนะครับ มะเขือขื่นกับมะเขือพวงนี่ก็ต้นที่บ้านนะครับผม กระชายพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกแดง หั่นแฉลบนะครับผม ใส่ลงไปเลย เขาจะขายเป็นมัดนะฮะมัดละ10 บาท20 บาทนี่นะครับที่ตลาด ปรุงรสนะครับผมด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมปรุงแค่2อย่างนี้นะฮะ ใบกระเพรานะครับ ตามชอบได้เลยนะฮะ พอดีช่วงตอนใส่นี่ ถ่ายไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรบอกได้ หลังจากนั้นแล้วก็ชิมนะฮะชิมรสชาติให้ได้ตามใจต้องการนะครับผม เรียบร้อยก็ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนู แกงป่าปลาไหลนานะครับ <laughs> ดู โอ้โห ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆได้นะครับ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับผม ชอบก็แชร์ให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทามลาไปแล้วสวัสดีครับ